ต่อไปข้อ59ครับ ลองอ่านโจทย์ข้อ59แล้ว 2-3 รอบนะครับ โอเคนะครับ ดีมากครับเด็กมว ข้อ59ดีมากครับเด็กเยาวสอง พร้อมครับ ข้อ59ครับ ลวดยาว100เมตร ตัดเป็น2ส่วน แต่ละส่วนงอเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสมีพื้นที่รวมกัน325ตารางเซนติเมตรขีดเส้นใต้คำว่ารวมกัน ขีดเส้นใต้คำว่ารวมกันอ๋อ แสดงว่ามันต้องมีสี่เหลี่ยมจัตุรัส2ลูก ลวดส่วนที่ยาวยาวเท่าไหร่ เอาเร็วสุดท้ายข้อนี้ข้อสุดท้ายแล้วน้องนุ๊กสุภชัย พร้อมครับ ลวดเส้นนี้ยาว100เมตร ลวดเส้นนี้ยาว100เมตร พร้อม ถูกตัดออกเป็น2เส้น นี่คือเส้นยาวนี่คือเส้นสั้น นี่ ลวดเส้นเดิมเนี่ย100 เมตรเนี่ยถูกตัดออกเป็น2ส่วนนี่คือเส้นยาวเส้นสั้น โจทย์ข้อนี้ถามอะไรครับโจทย์ข้อนี้ถามว่าลวดนะครับ เส้นที่ยาวเนี่ยยาวเท่าไหร่ ยาวเท่าไหร่ นะครับ ซึ่งน้องๆครับแน่นอนเลยข้อนี้เนี่ยถ้าเราจินตนาการสักนิดหนึ่ง ตัดไปแล้ว3 choice ตอบ choice 4ทันทีเลย เหตุผลว่าเส้นยาวจะไปยาว30 เมตรได้ไหมไม่ได้ เพราะถ้าเส้นยาวยาว30เส้นสั้นยาว70โอ้โห ถ้าเส้นยาวยาว40เส้นสั้นยาว60โอ้ ถ้าเส้น นะครับถ้าเส้นยาวนะครับยาว50เส้นสั้นก็ยาว50เท่ากัน เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นนะครับแนวคิดข้อนี้ก็คือเราก็สมมุติให้สิ่งที่โจทย์ถามก็คือเส้นยาวเป็น x ถ้าเราตัดเส้นยาวออกมาเป็น x นะครับน้องๆครับเส้นสั้นเนี่ย เราก็เอาทั้งหมด100 เมตร100 เมตร ไปหักลบออกด้วยเส้นยาวไปหักลบออกด้วยเส้นยาวที่เหลือกลายเป็นเส้นสั้นนะครับเส้นสั้นก็คือ100ลบ x โอเคนะ เด็กม.ต้น ปีหน้าก็อยู่ม.ปลายแล้ว อ้าวพร้อมครับเด็กม.ต้นทุกคนครับ โจทย์ข้อนี้เนี่ยพอเส้นแรกเนี่ยเด็กมสว พี่ เอาลวดเส้นแรกที่ยาว x เนี่ย ไปขดเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ไปขดเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส พี่ถามน้องว่าถ้าเดิม ลวดเส้นเนี่ยยาว x พอพี่ขดเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส สี่เหลี่ยมจัตุรัสรูปนั้นจะยาวด้านละเท่าไหร่ครับ ยาวด้านละเท่าไหร่ครับ เก่งมากครับน้อง น้องก็เอา x ไปแบ่งเป็น4ส่วนเท่ากัน ตรงนี้ยาว x ส่วน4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 เก่งมากครับ เที่ยวนี้เรามาดูรูปที่2ครับ รูปที่2เนี่ยลวดยาว100ลบ x น้องๆครับ พอพี่ขดออกมาเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับพี่ถามน้องว่าสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ยจะมีความยาวด้านละเท่าไหร่ เก่งมากครับน้องน้องก็เอา100ลบ x เนี่ย ก็คือความยาวของลวดเส้นสั้นเนี่ยนะเอาไปหารด้วย4ตรงนี้ก็ยาวเท่ากัน100ลบ x แล้วก็ส่วน4เท่ากัน สมการข้อนี้จะตั้งอย่างไร หลักการตั้งสมการข้อนี้นะครับเราก็เอาพื้นที่สีแดงไปบวกกับพื้นที่สีเขียว แล้วเอามารวมกัน เสร็จแล้วจับมาเท่ากับ324โทษทีครับ325ตารางเมตร พร้อมครับ พื้นที่สีแดงด้านกำสอง บวก นะครับ สีเขียวก็ด้านยกกำลังสอง ด้านยกกำลังสอง ด้านยกกำลังสอง จับมาเท่ากับ325ตารางเมตร เบรกแค่นี้ก่อน ทำความเข้าใจ สุดท้ายแล้วครับใกล้จบแล้ว กลายเป็น x กำลังสอง ส่วน16ทุกคนเคยฝัน ทุกคนเคยฝัน นะ แต่ระหว่างทางในการที่จะเดินไปหาความฝันนั้นนะ มันจะมีบททดสอบ มันจะมีขวากหนาม มันจะมีอุปสรรค คนที่ประสบความสำเร็จในการเรียนและการทำงานนั้นคือคนที่ไม่หวั่นไหว ต่ออุปสรรค นะครับ เพราะว่าเป้าหมายเนี่ยมันอยู่ที่เดิมสมมติว่าเป้าหมายมันอยู่ที่พัดลม ระหว่างทางที่พี่เดินเนี่ยพี่อาจจะหยุดครับ แต่เมื่อไหร่ ถ้าพี่ยังเดินต่อ มันก็มีโอกาสไปถึงที่พัดลม น้องๆครับเท่ากับ324โทษที325เป็นอะไรกับเลข4น้องๆครับเที่ยวนี้เนี่ย ส่วนเท่ากันแล้วน้องเห็นไหมพี่ก็เอาเศษมาบวกกันเลย เอาเศษมาบวกกันเลย แล้วส่วนเท่าเดิม แล้วส่วนเป็น16เท่าเดิม เท่ากับ325พี่ย้าย16ขึ้นไปคูณ ด้านซ้ายเหลือ x กำลังสองบวก100ลบ x ทั้งหมดกำลังสอง เท่ากับ325คูณด้วย16กลายเป็น x กำลังสองบวกด้วยหน้าลบหลังส่วนกำลังสองได้หน้ากำลังสอง100ยกกำลังสองได้10,000ลบ2คูณหน้าคูณหลังเป็น 200x บวกหลังกำลังสอง325คูณด้วย16ครับ เท่าไหร่ครับ 5,200 นะขอบคุณมากครับย้ายข้างนะไอตัวนี้เนี่ยพอคูณเสร็จย้ายข้างไปทางซ้ายเป็นลบ 5,200 ขอบคุณครับ ใกล้จบแล้วครับน้อง ขอใช้ปากกาสีชมพู x กำลังสองบวก x กำลังสองได้ 2x กำลังสองใกล้จบแล้วครับน้อง ลบ 200x ลบ 200x 10,000 ลบด้วย 5,200 ได้ 4,800 เท่ากับ0ตอนนี้เราเห็นเลขคู่ทั้ง3พจน์ ดึง2มาเด็กๆใกล้จบแล้วครับเด็กๆนิดนึงนิดนึง หนีหน่อยหนีหน่อย ใจเย็นครับเด็กๆเท่ากับ0ครับ หารด้วย2ครับ ใกล้จบแล้วครับ ขอใช้ปากกาสีแดง อะไรคูณกันได้ 2,400 แต่บวกกันแล้วได้ลบ100เขาชื่ออะไรบอกกันได้ไหม คนดี คนนี้ใช่ไหมที่เคยทอดทิ้ง เธอไป ตรงนี้ก็จะกลายเป็น x ลบอะไรครับ40โอ้โหเป็นการมักง่าย x เท่าไหร่ครับ60กับอะไรครับ เท่ากับ40แต่ x ของเราคือความยาวของด้านยาวเป็น40ไม่ได้ โอเคนะครับคำตอบข้อนี้คือ60นะครับ